ผักผลไม้บำรุงไตที่ต้องรู้ ถ้าเกิดเวลาไตมีปัญหาเนี่ยสารพิษในร่างกายจะเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เสี่ยงมอลอ น้ำส่วนเกินในร่างกายก็จะเพิ่มทำให้เราดูอ้วนบวมกว่าปกติทำให้เราต้องฟอกไตตลอดชีวิต เพราะว่าไตวายนั่นเองครับ คราวนี้เราจะทำยังไงให้ไตแข็งแรงทำงานได้ดีตลอดชีวิตคำตอบเลยก็คือการใช้สมุนไพรบำรุงไตล้างของเสีย ซึ่งจะมีหลายสูตรขึ้นกับหมอสมุนไพรแต่ละคน นอกจากสมุนไพรแล้วเนี่ยก็ยังมีผักผลไม้บำรุงไตที่ควรจะกินบ่อยๆด้วย ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก่อนไปรับฟังเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยครับ ผักผลไม้บำรุงไตเนี่ยจะมีดังต่อไปนี้ อย่างแรกคือคะน้าเป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงช่วยล้างพิษในไตได้ดีมากๆเลย เวลาใช้เนี่ยก็จะใส่ร่วมกับผักผลไม้ชนิดอื่นได้ แต่ก่อนกินเนี่ยต้องทำให้สุกก่อนทุกครั้ง 2 แอปเปิลเป็นผลไม้ยอดนิยมที่หลายคนใช้ดีท็อกลำไส้ บางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันช่วยในการล้างไตของเราให้สะอาด เนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะ ตัวที่ 3 คือแคนเบอรี่ช่วยในการล้างแบคทีเรียที่ตกค้างในทางเดินปัสสาวะ ลดโอกาสติดเชื้อ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมสาเหตุหนึ่ง ตัวที่ 4 คือแตงโม เป็นผลไม้ที่กินตอนอากาศร้อนๆเนี่ยนอกจากอร่อยแล้วเนี่ยใช่ครับแตงโมเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติในการช่วยล้างสารพิษขับปัสสาวะออกจากร่างกายด้วย สมุนไพรบางสูตรเนี่ยเลือกใส่เปลือกแตงโมตากแห้งเข้าไปเพื่อช่วยเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะด้วย วันนี้ก็ขอยกตัวอย่างผักผลไม้บำรุงไตง่ายๆใกล้ตัวตามนี้นะครับ รู้แล้วก็อย่าลืมไปหากินบ่อยๆ ส่วนใครที่กินสมุนไพรบำรุงไตอยู่แล้วเนี่ยก็กินอาหารตามที่แนะเนี่ยเสริมไปด้วย ก็จะช่วยทำให้การดูแลไตเนี่ยได้ผลดียิ่งขึ้นครับ